ครับ เอาละนะครับ วันนี้ก็ มีเรื่องกตลนะครับ เอาฝากไว้นิดเดียว การบริการกตลเนี่ย คิดไม่ออกทำอะไรไม่ถูก มาเชิญผมไปพูด ไปแนะนำเลย นะครับ จะไปแนะนำไปชี้แจงให้ แล้วผมไปชี้แจงข้างบนอย่ามายุ่งนะนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณฝากกรรมาธิการกตลไว้ด้วย เพื่อแก้ไขปัญหาตำรวจจะได้แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้นะครับ ขอบคุณครับ นั่งในกรรมาธิการตำรวจเหรอครับ คือถ้าไปนั่งก็ไปได้ครับ แต่ว่าเรียนตรงๆว่า ผมเป็นประธานคณะนี้แล้วผมจะไปเป็นกรรมาธิการคณะอื่นได้ไงครับ นะ ถึงแม้สภาข้อบังคับก็จะให้เป็น ได้สองกรรมาธิการก็ตามนะครับ แต่เมื่อเราเป็นประธานตรงนี้เราก็ไม่ควรจะไปเป็นกรรมาธิการคณะอื่นหรอกนะครับ ไม่ควรไปเป็นพระอันดับอีกนะ แต่หลายคนเอานะ เพราะอะไร มันได้เบี้ยประชุม เป็นหลายๆคณะยิ่งดีนะครับ เบี้ยประชุมกันไม่การเท่าไหร่ทราบไหมครับ วันละพันห้านะครับ พันห้าร้อยบาท มากกว่า กรรมกรนะครับ ผู้ใช้แรงงานเยอะ ถึงห้าเท่าด้วยกันใช่ไหมฮะ แต่กรรมาธิการบางท่านนะ เพียงแต่เข้ามาเซ็นชื่อแล้วก็ไป ได้พันห้า ไปอยู่หนึ่งนาที เกรงใจนะครับ เกรงใจเนี่ยอยู่หนึ่งนาทีอยู่แบบเกรงใจ เซ็นชื่อเสร็จก็ไปพันห้า อย่างนี้เขาเรียกว่าทุจริตไหมนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูกันต่อไปว่าใคร ที่ทุจริตเหล่านี้นะครับ ในการผมก็มีสองสามคน แต่ตอนนี้พ้นไปสองแล้วเหลือหนึ่ง นะครับ นะพ้นไปสองแล้วเหลือหนึ่งแต่การอื่นผมเห็นเป็นอย่างเงี้ย เยอะแยะไปหมดอะฟังดูแล้วนะครับ โกงเงินประชาชนทั้งนั้นมาเซ็นชื่อแล้วก็ไปเซ็นชื่อแล้วก็ไปไอ้กรรมการตำรวจก็เหมือนกัน นะ สรุปไม่ได้สักทีเพราะอะไรองค์ประชุมไม่ครบ เซ็นชื่อแล้วก็ไปเซ็นชื่อแล้วก็ไป เนี่ยเป็นอย่างนี้นะนะครับ ไม่ใช่โดยไม่สุจริตไม่ชอบทุจริตเลย ก็ต้องส่งเรื่องไปปช นะครับ ก็รัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสามสิบสี่วงเล็บหนึ่งนะ นะครับให้ปปชมีอำนาจหน้าที่ นะ ทำการไต่สวนผู้ดำรงตำแหน่ง ทางการเมืองที่กระทำการขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายและฝ่าฝืนจริยธรรมนะครับ ส่งไปคณะกรรมการจริยธรรมสภาก็อย่างนั้นน่ะ นะครับเรียนตรงๆ ก็ส่งไปปชนู่นดีกว่ามันทั้งได้ทั้ง อาญาด้วยทั้งจริยธรรมด้วยแล้วก็รวดเร็วพอปชก็สอบสวนเสร็จก็ส่งอัยการเพื่อ ส่งศาลฎีกาได้เลยศาลเดียวนะครับโอเคนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ